ทำไม่ได้อีกนะ
ไม่ได้อีกแล้วปะสวัสดี สวัสดีค่ะ
ทำไมมันไม่ได้วะ
ตีสวัสดิ์
แต่ว่าเน็ตดิฉันไม่ดีพอ
สวัสดีค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนก็จะมา
เออเนี่ยมันดูแบบ
live นะคะให้
ตกใจครับ
เชิญชวนให้ดูเฮ้ยตำรวจมา
เชิญชวนด้วย
เนี่ยเขามาตามหมดอุปกรณ์
ตำรวจมา มาตามผู้หมวดเหรอ
เออ
ดูละครลิขิตแห่งจันทร์กันนะคะ ดูสดด้วยกันนะคะ สองทุ่ม 15 สองทุ่ม 20วันนี้ละครนะคะเป็นตอนจบ พี่นิชาไปไหนคะ
นั่นสิคะ
เออนั่นสิคะ
ทุกคนก็กำลังสงสัยอยู่ค่ะ
ฝากถามด้วย
ฝากถามนิชาด้วยค่ะ
ว่า พี่นิชาอยู่ไหน
นัด1 ทุ่มมาค่ะ
เออเนี่ยฉันมาถึงก่อนเลย
หรอ
ก่อนนิชา ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายวันนี้ตอนจบนะคะฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายอ่ะชิมิเตอร์ โอ้ยน่ารักมากเลย
บาย
ไปเลย ตอนนี้ไก่ไก่ไม่มา
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้
เฮ้ย
ย
ทำไมต้องด่าเพื่อนวะ
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย ทุกคนพูดว่าเออ
ต้องเตือน
บ๊าย
เฮ้ย
ตัดเพื่อนต้องเตือน
บายทุกคนบายอย่างเงี้ยเหรอบาย
ฮัลโหล